สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ น้องเอจะพามาชมในส่วนของ วีโก้แช้ม สี่ ประตู สามจุดศูนย์ จี ดี โฟร์ เอส นะคะ สี่ ประตู โฟร์ wheel นั่นเอง รุ่นนี้เป็น วีโก้รุ่นที่ใครๆก็ตามหา และคันนี้บอกเลยว่ารถสวยเดิม แต่งแม็กจัดเต็มมาให้แล้ว เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันไปก่อน สำหรับคันนี้จะมีประวัติหรือไม่มีประวัติบอกเลยว่า จัดได้เต็มนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารถสี่ประตู วีโก้แช้ม รุ่นที่ขายดี แล้วก็ตอบโจทย์ในทุกๆสิ่ง แนะนำเป็นคันนี้เลย สี่ประตู วีโก้แช้ม ปี สองพันสิบเอ็ด สามจุดศูนย์ จี ดี โฟร์ เอส ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จอดอยู่ที่นี่นะคะ สุราษฎร์ธานี ใครที่อยากได้รถคันนี้หรือสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรหาน้องเอได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก เดี๋ยวเราตามไปชมภายในรถคันนี้กันค่ะ สำหรับภายในรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจ เกียร์ใช้งานง่าย แล้วก็พวกแอร์ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ ยังใช้ได้ดีปกติทุกตัวที่สำคัญภายในสะอาดสะอ้าน นี่เลย ช่องเก็บของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางเลยทีเดียว และที่สำคัญเบาะใหม่มาก ไม่มีรอยขาดรอยย่นนะคะ เดี๋ยวให้ดูหัวน็อตกันก่อนว่าสวยเดิมขนาดไหน ไม่มีรอยขยับนะคะ ตรงประตูนี่ ประตูเดิมกระโปรงเดิมมั่นใจได้เลยในส่วนของตัวรถนะคะ สี่คูณสี่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งใครที่กำลังมองหา รถรุ่นนี้อยู่ทักให้เร็วให้ไวเพราะโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆโดนๆมากมายเลย โปรเดือนนี้จองเพียง หนึ่งพัน นะคะ จอง หนึ่งพัน เท่านั้น จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านส่งรถให้ถึงที่กันเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมทักหาน้องเอที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า แปด เก้า สอง ห้า หก นะคะ